ในตู้เย็นนะ วันนี้นะเราก็จะใส่ น้องคนนี้นะคะ เป็น หางเงือก จากนั้นค่ะ เราก็จะมาดู ของที่เราจะตกแต่งนะคะ ความสวยของมันเนี่ย มันจะอยู่ที่ที่มันเป็น เป็นแผ่น ซึ่งมันก็คือตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวจะบอกวิธีทำตัวนี้ทำยังไงนะคะ ก็คือเป็นแผ่นปอเปี๊ยะแบบนี้นะคะ เราก็เอาออกมาหนึ่งแผ่นใช่ไหม จากนั้นก็ตัดนะคะ จากนั้นก็ตัด ตัดครึ่งหรือว่าตัดสี่ส่วนก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะ เราก็จะ เอาที่ตัดแล้วใช่ไหมคะ เอาไปแช่อยู่ในน้ำนะ แช่ในน้ำนะคะ ใส่ในถาดหรือว่าถาด หรือว่าใส่จานก็ได้ค่ะ แล้วก็บีบสีลงไปนะคะ พอบีบสีลงไปแล้วเนี่ย เราก็เอาแผ่นตรงนี้นะคะ วางลงไปแล้วก็พักไว้ประมาณสักหนึ่งนาที หนึ่งถึงสอง นาทีมันก็นิ่มแล้วนะ พอมันนิ่มแล้ว เราก็เอาออกมาแล้วก็ เอาไปจัดทรงนะคะ ใส่ในไหนรู้ไหม ใส่ในถาดรองอบถาดดำอะค่ะนะคะ วางลงในถาดดำแบบนี้ใช่ไหม จากนั้นนะก็จัดทรงนะคะ เราต้องการที่ให้มันโค้ง หรือว่าให้มันเป็นประมาณนี้ก็อยากจะให้มันโค้งใช่ไหมคะ ก็ก็ดัดทรงแบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็อบนะคะที่ไฟประมาณสักแปดสิบองศาถึงร้อยก็ได้อะแปดสิบถึงร้อยองศานะคะ เปิดพัดลมอบห้านาที ห้านาทีมันก็จะแข็งแบบนี้ แข็งแบบนี้นะคะ อืม แล้วทีนี้นะคะ พอออกมาเสร็จแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครอบที่มันยังไม่แข็งมากนะ มันยังนิ่มแบบนี้อยู่นะคะ ยังนิ่มอยู่ก็ให้เราอบเพิ่มอีกสักสามนาทีนะคะ แต่ไม่อบเพิ่มก็ได้นะ เอาออกมาแล้วก็ผึ่งลมไว้ข้างนอกแบบเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะได้เองนะคะ โอเค เราทำน้องอันนี้เคยสอนไปแล้วนะ ใครอยากจะเรียนแบบละเอียดมากๆนะคะ ให้ไปเรียนอยู่ในคอร์สเค้กสไตล์ฝรั่งหรือว่าคอร์สเค้กป๊อปนะคะอ่ะเดี๋ยวก็ทำให้ดูหนึ่งตัวก่อนค่ะ เรามีพิมพ์ซิลิโคน แล้วก็มีช็อกโกแลตนะ ไปละลายมานะคะ เอา chalk compound นะ อยากจะให้ตัวน้องตรงนี้คนนี้นะคะ ตั้งอยู่ข้างนอกได้นานๆมากๆนะคะ นานๆ คืออยู่ทั้งวันทั้งคืนไปเลยก็ให้ใช้ chalk compound ยี่ห้ออะไรก็ได้ได้ทั้งหมดนะคะ เราก็จะทำแบบนี้โดยการผสมสีก่อนนะคะ เดี๋ยวก้อยจะขอผสมสีก่อนนะ อ่ะทุกคนก้อยนะคะ จะหยด สีลงไปหนึ่งหยดพอ พอหนึ่งหยดแล้วเนี่ยก้อยนะคะ ก็จะคน หืมขอซะ ไอ้ฝาดตุ๊ตุ๊ <laughs> อ่ะทุกคน ก็ก็จะคนแค่ฝั่งนี้พอ เพราะต้องการสีชมพูแค่นิดหน่อยนะ พอได้สีชมพูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เห็นไหม ก้อยก็จะตักออกมานะคะ ตักแค่สีชมพูที่ผสมไปตะกี้ ตักออกมา ใช่ไหม แล้วก้อยก็จะ เทลงไป แบบนี้นะคะ อ่ะ เทลงไป แล้วก็ก้อยจะทำให้มันเหลื่อมๆนะ คือตัวตัวหางของน้องเป็นสีชมพู ประมาณนี้นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะตักสีขาวลงไปทั้งหมดเลยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะใช้มีดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ เก็บส่วนเกินนะคะ แบบนี้ เอามือจับขึ้นมา แล้วก็ใช้มีด เก็บส่วนเกินแบบนี้ค่ะ อ่า ได้แล้วเราก็จะใส่ในช่องฟรีซนะคะ คือแค่สามนาทีมันก็แข็งแล้ว แล้วทีนี้นะคะ ต่อไปนะ เราก็จะทำน้องแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีผงปัดนะคะ เป็นผงปัดแบบนี้ สีชมพูนะคะ เวลาแตะผงออกมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็เคาะเคาะเคาะหน่อย เหมือนที่เราจะไปปัดแก้มอะค่ะ เราก็ต้องเคาะก่อน ถ้าไม่เคาะเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนใช่ไหม พอเคาะเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะจับน้องมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปัดไปในทางเดียวกัน เอาอีก เคาะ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  <gasps> เยอะไป แล้วก็ปัดมาแบบนี้ ปัดไปทางเดียวแบบนี้ ฟึบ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  คือมันน่ารัก มาก เนี่ยค่ะทุกคน โอเคไหม จะเป็นสีแบบน่ารักมากนะคะ ทีนี้ทำยังไงคะ ให้ให้ไม้เนี่ยมันติด เอาไม้ นะคะ ใส่ ตรงนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็วางไป แล้วก็พักไว้ หรือจะเอาไปแช่เย็นก็ได้แบบนี้ค่ะ เอาไปแช่ในตู้เย็นแป๊บหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแข็งเองนะ เดี๋ยวก็ลุกไปแช่เย็นนะคะ พอได้ตรงนี้เสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ เราก็จะมาเล็งนะคะ ฝั่งไหนที่มันสวยเราก็จะเอาฝั่งนั้นโชว์ พอได้สามอันนี้เสร็จแล้วทำไงคะ ตัดค่ะ มันค่อนข้างที่จะแข็งนะ ตัดนะ ตัดนะคะ จะได้ปักน้องเนี่ยลงไปได้เลยนะ ก้อยจะปักให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก้อยก็จะ ก้อยก็จะเอาให้ดู เวลาตัด เวลาตัดนะ ตัดให้มันเฉียงแบบนี้นะคะ มันจะได้ ทำไมต้องเฉียงล่ะคะ มันจะได้ปักลงได้ง่ายๆไงคะ อ่ะ ก้อยก็จะปักลงไปเลย แบบนี้ค่ะ เราอาจจะไม่ต้องปักแบบ โอเคนะคะ ปักลงไป นี่ เสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็จะดูข้างล่างด้วย ให้มัน balance กันนะคะ ข้างล่างให้ balance ก็จะแปะตรงนี้นะคะ คือวิธีการแปะนะ เราก็แค่แบบ แบบแปะน้องลงไป คือ โอ้ น่ารัก น่ารักมาก เนี่ยค่ะ ปักลงไป ปักลงไปสองนางนะคะ พร้อมๆกัน อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีพวกหอยต่างๆ หอยหางนางเงือก หอย ก็เอาหอยอะค่ะ มา เดคเรตนะคะ แล้วก็จากนั้นก้อยก็จะใส่พวกเม็ดน้ำตาลนะคะ เวลาที่ก้อยจะใส่ก้อยก็โยน โยนลงไปแบบนี้ โยน โยนเลยนะคะ แล้วก็ พวกหอยหางเงือก พวกหอยอะค่ะ มันก็จะเป็นพิมพ์นะคะ พิมพ์น้องเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์แบบนี้นะ แล้วก็เทช็อกโกแลตใส่ลงไป ไม่ต้องผสมสีนะ เทใส่ลงไปเลยนี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวก้อยจะเอาวางไว้ตรงนี้ มา เราจะมีพิมพ์เค้กป๊อปนะคะ เป็นหัวใจ วิธีที่ก้อยจะคลีนเนี่ย ก้อยก็จะทำแบบนี้นะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะเอา น้ำตาลฟองดองนะคะ มาแทบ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 แบบนี้ก่อนที่จะทำก็จะเอาตัวนี้นะคะ ไปเข้าใน ไมโครเวฟก่อนเนาะ เรานะคะมีตัว ก้อยก็จะหยดสีลงไป สีที่ใช้เนี่ยให้เป็นสีผสมช็อกโกแลตนะ ถ้าเป็นสีอื่นนะคะ พวกสีเจลแบบนี้ มันจะ ผสมไม่ได้นะ เวลาที่ผสมสีมันจะเห็นเป็นสีเม็ดเม็ดสีอะค่ะ ถ้าใครเลยเคยเล่น สีอะนะ มาค่ะ เราเทช็อกค่ะ ลงไป เทช็อกค่ะ ลงไป ตอนนี้ที่ก้อยทำคือเป็นเค้กป๊อปเหมือนกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าก้อยทำอยู่ในพิมพ์หัวใจนะคะ มา การที่ทำตัว นี้นะคะ คือเทคนิคก็ทำเหมือนเค้กป๊อปเลยนะ เรา ละลายช็อกนะ ใส่ลงไปใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เกลี่ยขึ้นมานะ ให้มันเต็มขอบแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ได้แบบนี้นะคะ ใส่ในช่องฟิตเลยค่ะ แค่สามนาทีมันก็จะ แข็งละ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราจะทำเค้ก ทำเค้กป๊อปเนี่ยเห็นไหม ซึ่งเราล้างมาแล้วถูกต้องไหม แต่ว่า แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดอีกรอบ โดยการ ใช้ฟองดองนะคะ แตะแทบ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 แบบนี้ ให้ ดูดเอาฝุ่นนะคะ ออกไป ฝุ่นออกไป ออกไป เธอจงออกไป เดี๋ยวนะ เอาสีอะไรดี ม่วง อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้สีชมพูนี่แหละ แต่เดี๋ยวพาทำ แล้วก็ทำให้มันเป็นเส้นเส้นเส้นนะคะ ที่สอนในคอร์สนะ แต่เดี๋ยววันนี้สอนตรงนี้นะคะ เวลาที่ทำเค้กป๊อป ใส่เข้าไปค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ สองช้อนนะคะ ที่จริงมันก็คือเป็นหนึ่ง เอ่อ เป็นสองช้อน ชานะ เกลี่ยขึ้นมา คือที่จริงตัวช็อกนะ อยากจะให้มือใหม่เลยนะคะ วัดอุณหภูมินะ ให้ได้ สามสิบสอง องศานะคะ แต่นี้ก้อยกะด้วยความรู้สึกของก้อยนะคะ ทำมาหลายร้อย ยังแต่ยังไม่ถึงพัน เอ๊ะ ถึงพันยัง ทำมาหลายร้อยชิ้นแล้วนะคะ ก็กะได้นะ ใครที่ทำงานบ่อยๆ ทำเบเกอรี่บ่อยๆ ทำขนมบ่อยๆ เราจะกะได้ โอเค อันนี้เห็นไหม แป๊บเดียวใช่ไหมคะ เราก็ได้แล้ว แล้วเราก็เอาน้องคนนี้เข้าไปอีกรอบค่ะ อันนี้คือเนื้อชิฟฟ่อนนะ อบมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปปั่นก็จะได้เป็นโดที่แบบแบบนี้ เป็น ฟูๆแบบนี้นะคะ เอาปั้นปั้นนะคะ แล้วก็ กดลงไปในน้องหัวใจนะคะ โอเค เดี๋ยวดูพิมพ์ไอติมตะกี้ก่อน ถ้ามันได้แล้ว เออ มันได้แล้วค่ะ คือมันเร็วมากอะ แค่สามนาทีอย่างที่บอก คือสามนาทีก็ ก็คือสามนาที เร็วมากนะคะ ก้อยก็จะปั้นเอาตัวเค้กที่ก้อยผสมครีมตะเกียค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นนะคะ ใส่ไม้นะจ๊ะ ใส่ไม้แล้วมือนึงนะ เวลาที่เราสอดไม้เข้าไปนะคะ มือ มือเราก็กดด้วยนะ สอดไม้ให้มันขึ้นมาอยู่ประมาณกลางๆนะคะ กลางๆของพิมพ์เลยนะ ทำเค้กป๊อปเห็นไหม ก็บอกว่าแป๊บเดียว มันก็แป๊บเดียว แล้วก้อยก็ถอดถุงมือค่ะ แล้วก้อยก็จะเอาชอล์กที่ละลายนะคะ ปิดลงไป ทำแบบนี้นะ ปิดลงไปแบบนี้นะคะ อือหือ แล้วเราก็จะเกลี่ยค่ะ อันนี้เหมือนกันคือเราก็ขูดออกมาแบบนี้ ทำเหมือนที่ก้อยพาทำตัวหางเงือกอะค่ะ สีชมพูนะคะ ที่มันเหมือนกับสีของหัวใจข้าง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 ล่างอะนะคะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก้อยก็จะแล้วก็เกลี่ยนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะใช้มีดนะคะ เกลี่ย อ่ะ ก้อยเอามาพักตรงนี้นะ เพราะว่าเศษช็อกโกแลตตรงนี้นะ เราไม่ต้อง เราไม่เอาแล้วค่ะ ตัวน้องป๊อปนะคะ ก้อยก็จะแกะออกก่อน วิธีการแกะนะ เราก็ดึงนะคะ ดึงแบบนี้นะ ดึงข้างบนข้างล่างก่อนนะคะ แล้วเราก็ดันขึ้นมาค่ะ ใช้นิ้วนะคะ นิ้วโป้งเราดันขึ้นมา แบบนี้ค่ะ โอเค พอได้เป็นแบบนี้แล้วนะ พักไว้ก่อน พักก่อน พอเราได้น้องเค้กป๊อปแบบนี้นะคะ จุ่มน้องลงไปแบบนี้นะ แบบนี้เอียง ซ้ายขวายกขึ้นมานะคะ อ่ะช็อกนะ มันอาจจะ มันอาจจะ หนืดไป แล้วก็กดทำย้อยๆมาแบบนี้นะคะ ตัวช็อกมันอาจจะหนืดไปแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาไปละลายใหม่อีกรอบนะ ใช้ไม้อะค่ะ ทำให้มันย้อยๆมาแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วเราก็ ใส่ เม็ดให้น้องนะคะ เห็นกันไหมเออเห็นกันไหมเนาะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้น้องประมาณนี้นะทุกคนเห็นไหมคะ เนาะให้มันล้อกันกับ กับสีชมพู เห็นไหมน่ารัก มาก น่ารักหนักมากค่ะ วิธีติดนะ เราก็ ใส่ครีมนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอประมาณนี้นะคะ ไปก็แปะลงไปเลยนะ เล็งก่อนนะ ตรงไหนสวยวะ อ๋อ ตรงนี้สวยเหรอ ใส่ลงไปก่อน แปะลงไป สวยค่ะ ว้าว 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 ไปแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ปิดไลฟ์แล้วนะ